Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity.
ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว อาร์ โอ วี กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง PJL นักล่าดาวนะครับ วันนี้ก็มาเล่น Bright ฟาร์มป่านะครับ ก็มาเล่นให้กันดูเลยว่า Bright ฟาร์มป่ามันยังเล่นได้อยู่ไหมนะครับ แต่สำหรับผมผมว่า Bright มันยังแรงอยู่เลยนะครับ เอามาเล่นฟาร์มนี่บอกเลยว่า ชิวๆครับ ถ้าไม่มีตัวจับหรือว่าตัวล็อกแบบพวกอารัมมาเลเตอร์นะครับ เล่นสบายเลยนะครับ Bright ต้นเกมก็ฟาร์มไปก่อนครับ ไม่ต้องรีบ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิป ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยครับ ช่วยกดติดตามให้ถึง หนึ่งพัน ผู้ติดตามไวๆนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน กดไปตรงปุ่มกระดิ่งแล้วกดอันบนสุด เพื่อเวลาผมลงคลิปพี่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆนะครับ ก็ฟาร์มจบแดงเราก็จะไป gank ที่เลน off นะครับ มียีน่าอยู่ ต้นเกมยีน่าสู้เราไม่ได้อยู่แล้วครับ ถ้าเราไปจบล่างนะครับ แล้วเหมือนเหลียวมาจะ warp กลับบ้านไปเอาเลือดครับ ต้องเพิ่มแสงนิดนึงครับ มองไม่ค่อยเห็น แล้วยีน่าอยู่ตรงนี้ครับ อยากจะลอง solo queue กับยีน่าต้นเกมครับ จังหวะนี้ยิงไปครับ แล้ว skill สองไปเรียบร้อยครับ ปิดยีน่าไปได้หนึ่งตัวครับ บอกเลยว่าได้ kill ต้นเกมแบบนี้ก็เกิดไม่ยากหรอกครับ แป๊บเดียวก็ของเต็มแล้วครับไป เราต้องพยายามเดินนะครับต้นเกมก็ฟาร์มให้หมดครับ creep เล็ก creep ป่าเอาให้หมดครับ ก็รอตี Dark Slayer ครับ Dark เกิดพอดี และมีเดียวมาอยู่ตรงนี้ครับ ให้เดียวมาช่วยตีครับ ต้องรีบเปิดครับ ต้นเกมก็ตีง่ายมากเลยครับ Dark Slayer ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามนะครับ แต่ว่า late game ผมว่าไบร์ทมันค่อนข้างที่จะเอา object ได้ช้านะครับ มัน solo queue แบบ solo Dark ไม่ได้นะครับแล้ว buff ฟ้าตรงข้ามอยู่พอดีครับ มาตัด buff ฟ้าตรงข้ามก่อนเลย นี่ครับ เราต้องดู timing ให้ดีนะครับ สังเกตหลายเกมแล้วนะครับ เวลาเราฟาร์มจบแล้ว เราตีมังกรเสร็จหรือว่าตี Dark เสร็จนะครับ เราจะมาดู buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดพอดีครับ เราเรียบร้อยครับ ได้ kill ยีน่ามีอีกหนึ่งตัวครับ ได้ทั้ง buff ฟ้าได้ทั้ง kill โอ้โหต้นเกมบอกเลยว่าไหลจัดเลยครับเกมนี้ ก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมครับ รอบนี้เราจะฟาร์มแดงขึ้นไปฟ้านะครับแต่ฟ้าเราก็หายแล้วเหมือนกันครับ ฝั่งตรงข้ามก็เล่นแบบเราเหมือนกันครับ ตี object เสร็จก็มาตัด buff ฟ้าศัตรู ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเราไม่ตัดเข่าเขาก็ตัดเราครับ ก็เอา buff แดงต่อเลยครับ แล้วก็ฟาร์มขึ้นตัวเล็กข้างบนนะครับ แล้วก็จะไป gank ที่เลนบนต่อ เราก็ต้องเดินให้ทั่วทุกเลนนะครับการเล่นฟาร์มป่า แต่ว่าถ้าเลนไหน เพื่อนเล่นได้ก็เราก็ปล่อยเพื่อนเล่นไปนะครับถ้าเพื่อนได้ kill ก็ปล่อยเพื่อน kill ไป แล้วยังไงครับจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามกระโดดเข้ามาแบบนี้ค่อนข้างที่จะแหลมมากนะครับเราก็ตีธรรมดาไปแล้วเรียบร้อยเก็บสานิตมาได้หนึ่งตัวแล้วเหลือเอลซูอยู่ตรงนี้ครับเรียบร้อยครับ ได้ double kill ไปเลยครับจังหวะนี้ก็ฟาร์มกันต่อไปครับต้นเกมสามนาทีครึ่งได้มาสี่ kill แล้วครับ บอกเลยว่าเกมนี้เกิดจัดเลย และมีโตโร่เข้ามาแบบนี้ครับโตโร่อยากจะลองของหรือเปล่าครับ เรามันไม่กลัวอยู่แล้วครับถ้ามีโตโร่มาตัวเดียวแบบนี้ยืนซอยได้ครับเราเป็นได้ทั้ง carry ทั้ง assassin แล้วมีแรดมาปิดแบบนี้ก็รอดยากแล้วครับเรียบร้อย มวยบอกไบมันแอคจังครับมาปิดซะหน่อยจังหวะเมื่อกี้นี่เราประมาทเกินนะไม่คิดว่าแรดจะมาปิด แล้วมียีน่าอยู่ที่เลนล่างครับแล้วเลือดเหลือนิดเดียวโอ้โหแล้ว solo queue เพื่อนเราไปแล้วด้วยเพื่อนเรานอน อยู่กับรากมะม่วงนะครับ นอนอยู่กลางบ่อน้ำเลยนะครับโอ้โห มาไม่ทันนะครับจังหวะนี้ แล้วยีน่าดักเราครับแบบนี้ไม่กลับก็รอดยากครับเรียบร้อยครับเก็บยีน่ามาได้อีกหนึ่งตัวครับ เกมนี้ก็ kill ยีน่าไปสาม kill แล้วครับ ยีน่าเกมนี้บอกเลยว่าเล่นยากครับต้นเกมโดนเรากดแบบนี้ ก็เคลียร์ creep เลนต่อเลยครับเคลียร์ creep เสร็จก็มาฟาร์มต่อครับเหมือนเดิมครับ พยายามหาเงินให้ไวๆนะครับ การเล่นตัวพวกนี้มันต้องใช้ของนะครับ ไบนี่เป็นตัวละครที่ว่าต้องใช้ของนะครับเพราะว่าต้นเกมก็จะไม่ค่อยแรงจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ถ้าเราไม่มีของก็จบแล้วครับตัวนี้ แล้วจังหวะนี้โอ้โห โดนแรดล้านนะครับเรียบร้อย เอาใหม่ครับโอ้โหมวยมันเดินดีจริงครับ จังหวะนี้ต้องเริ่มใหม่ครับไม่ไหวครับไม่ไหวกับมวยตัวนี้ครับต้องเอาคืนบ้างแล้วครับมันเอาเราเยอะเกินแล้ว แล้วมวยครับเราโฟกัสที่มวยเลยครับเกมนี้เอาแล้วมวย ulti แล้วแบบนี้ก็ ulti สวนไปเลยครับเรียบร้อยครับได้แน่นอนครับเก็บมวยมาได้ครับ แขนนี้ต้องชำระครับโอ้โหแล้วเอลซูซูมมาครับเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ยทำเล่นไป ก็กลับมาฟาร์ม buff แดงเหมือนเดิมครับ คิวเสร็จฟาร์มเราก็ต้องมาฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ ก็จะ เป็นปกติของ นักฟาร์มป่านะครับ มันต้องขยันฟาร์มนิดนึงครับจะสู้ฝั่งตรงข้ามได้แล้วมีซานิสอยู่ตรงนี้ครับเราต้องเดินมาปิดแล้วครับ โอ้โหแล้วซานิสรีบ รู้ทันนะมันจะรู้มากไปหน่อยครับ เราเคลียร์ creep ครับน่าจะได้ป้อมล่างนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามไม่เดินมากัน ก็เคลียร์ creep ไว้ก่อนนะครับแล้ว creep เดินมาพอดีไงแต่มีโตโร่เดินมาปิดครับกับแรด จังหวะนี้ต้องถอยก่อนครับฝั่งตรงข้ามลงมาเยอะจัดเลย ก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมครับ เอาให้หมดครับ creep เล็ก creep ป่า อย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียวครับ แล้วเหมือนที่เลนกลางจะมีประเด็นครับ เราต้องรอจังหวะนะครับไบร์ทจะเข้าส่งๆไม่ได้นะครับ ถ้าเข้าไปส่งๆนี้ก็อาจจะตายได้ครับเราต้องรอจังหวะสองครับให้เพื่อนเปิดก่อน ตายอยู่ดีๆเราเข้าไปนี่เราก็อาจจะไม่ทัน ulti ครับอาจจะตายก่อน แล้วเหมือนน่าจะได้ป้อมกลางครับจังหวะนี้ก็ตีป้อมไหมครับ เรียบร้อยครับได้ป้อมกลางก็จะเล่นง่ายนิดนึงครับแลกกันไปฝั่งเราแตกไปก่อนนะครับ แล้วมีซานิสอยู่ที่เลนล่างครับจังหวะนี้ต้องมาเดินมาปิดซานิสนะครับ เราเดินดักหน้าเพื่อนมีเพื่อนเดินไล่หลังมานะครับ กดรวมกลุ่มแล้วใส่ไปเลยครับซานิสน่าจะหนีไม่รอดครับแล้ว ulti สวนไปครับ เรียบร้อยครับเก็บซานิสมาได้ ก็เคลียร์ creep ต่อเลยครับ ก็น่าจะตี Dark Slayer ต่อได้เลยแล้วที่เลนกลางครับโอ้โหเพื่อนเราลงมาอยู่ล่างกันหมดนะครับ เหมือนป้อมบนจะแตกหรือเปล่าครับจะกลับไปทันเปล่าไม่รู้นะครับ เราไม่สนใจครับเรามาตี Dark Slayer ต่อดีกว่าต้องเอา object หน่อยครับ ถ้าเล่นไม่เอา object นี่ก็ลำบากนิดนึงครับ เกมนี้ก็ต้นเกมค่อนข้างถือว่าเล่นได้ดีนะครับ แล้วเกือบโดนล้าอีกแล้วครับโอ้โหแล้วติดคือครับจังหวะนี้จะรอดหรือเปล่าและยังดีมวยที่ไม่กล้าเข้ามานะครับถ้ามวยเข้ามาก็อาจจะได้ kill เราแต่ก็แลกกับเพื่อนเราไปนะครับ ก็กลับมาเคลียร์ creep ที่เลนล่างเหมือนเดิมครับพยายามอย่าลืมเคลียร์ creep ครับ ถึงเราไม่ได้เล่น offlane แต่เราก็ต้องเคลียร์ creep ให้เพื่อนนะครับ ถ้าขยันเคลียร์ creep ก็อาจจะแบบได้เปรียบนะครับ เพราะส่วนมากเจอคน solo rank กันไม่ค่อยจะเคลียร์ creep กันเลยนะครับ ส่วนมากจะเน้น kill กันอย่างเดียวเลย เน้น kill ไปนี่ kill นำฝั่งตรงข้ามเยอะก็จริงครับแต่ป้อมเราไม่เหลือแบบนี้ก็ไม่ไหวครับ แล้วดักป่าอยู่ตรงนี้ครับเพื่อจะมีใครเดินผ่านมา โอ้โหแล้วโดนเอลซูซูมาหนึ่งเมตรครับ ตัวเรามันดีอย่างนะครับจะเป็น carry ก็ได้จะเป็น assassin ก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะเลือกการโจมตีเอานะครับ เพราะว่าถ้าฝั่งตรงข้ามนี่เข้ามาประชันชิดเรา แล้วแบบ มันเล่นไม่ได้นะครับเราก็ เป็น carry ไปนะครับยืนยิงอยู่ไกลๆ ก็มาเคลียร์ creep อยู่ที่เลนล่างนะครับ แล้วเพื่อนเราเหมือนจะนัวเนียกันอยู่ที่เลนกลางครับจังหวะนี้ต้องเดินไปเติมครับ โอ้โหแล้วเพื่อนเราโดนหรือเปล่าเรียบร้อยมาเราโดนไปหนึ่งคิวก่อนเลย โอ้โหแล้วเหมือนเราจะโดนปิดครับจังหวะนี้ต้องถอยออกมาก่อน ต้องรอรวมกันแล้วนะครับ โอ้โหแล้วโดนเปิดนะจังหวะนี้ชะล่าใจไปหน่อยครับโอ้โหแล้วนี่ถ้าผมไม่โดน stun นี่ผมอาจจะได้สักตัวนะครับแต่โดน stun สักก้อนนะครับโอ้โหซีซีเยอะจัดเลยทั้งยีน่าทั้งโตโร่ ต้องยอมก่อนแล้วครับ เกิดมาเอาฟ้าไซเคิลลี่ไปเติมเพื่อนนะครับ เราต้องเติมเพื่อนให้ทันนะครับ แล้วมียีน่าอยู่ตรงนี้เรียบร้อยฟาดยีน่าตายมาหนึ่งตัว บอกเลยว่าเกมนี้นี่เกิดเพราะยีน่าเลยนะครับยีน่านี่เป็นตัวปั๊มเงินให้เราอย่างดีเลยนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามอ้าวตายไปสองครับจังหวะนี้ก็เหมือนจะจบบ้านได้หรือเปล่าครับ ดูดเลือด creep ก่อนแป๊บหนึ่งครับ รอครับรอรอจังหวะเข้ามั่วไม่ได้นะครับเข้ามั่วก็อาจจะแพ้ได้เลยนะครับ จังหวะนี้รอ Dark Slayer นะครับให้เพื่อนแบบว่าเคลียร์ creep ไปก่อนเรามาเปิด Dark กันดีกว่าครับถ้าได้ Dark ตัวนี้ก็อาจจะชนะได้เลยนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามนี่เงินตามเรานะครับ เรานี่ต้องใช้ความรวยให้ได้เปรียบนะครับ เวลาเงินนำนี่ต้องรีบจบฝั่งตรงข้ามนะครับผมเจอมาหลายเกมติดๆเลยครับ แบบว่าต้นเกมนี่นำเข้าแบบนำมากๆเลยนะครับ พอท้ายเกมนี้ฝั่งตรงข้าม save ตัวหน่อย แล้วแบบว่า เงินฝั่งตรงข้ามเริ่มกลับมาครับแล้วเราไปเล่นกันในป้อมครับก็แพ้มาหลายเกมแล้วครับ จบได้ไม่จบครับเจอมาบ่อยครับแบบนี้โอ้โหไม่รู้จะ ทำยังไงดีครับไม่หมดสักทีแบบนี้เจอมาหลายทีมแล้วครับ ปรับยังไงก็ปรับไม่หมดครับไปจบได้ไม่จบเนี่ยครับตำรานี้ ก็วับกลับแปลเลือดก่อนครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้กลับไม่ได้แล้วครับเหมือนเพื่อนเราจะเล่นหรือเปล่าถ้ากลับไปนี่ก็เหมือนเราทิ้งเพื่อนแบบดื้อๆเลยนะครับ แล้วเพื่อนเราฮิวให้โหแบบนี้ไม่ต้องกลับแล้วครับสวยเลยเพื่อน จังหวะนี้ก็น่าจะขึ้นบ้านฝั่งตรงข้ามได้นะ เราก็นี่ครับ ปลอมตัวเป็น carry ไปเลยครับตีอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆครับเราเรียบร้อยเก็บตัวโล่ได้หนึ่งตัวเป็น kill ของโบบารอนไปแล้วก็เข้าไปเอาในป้อมครับได้เอลซูอีกหนึ่งตัวครับแล้วป้อมก็แตกไปแต่จังหวะนี้ก็ไหลยาวเลยครับแล้วมีแรดเข้ามาแบบนี้ครับเราก็ยืนตีกับยีน่าครับแล้วเราเหมือนจะโดนยีน่าฟาดตายหรือเปล่าเรายังรอดอยู่ครับ แล้วแบบนี้ก็จบบ้านได้แน่นอนครับฝั่งตรงข้ามตายห้าตัวครับโอ้โห บอกเลยว่าเกมนี้นี่โคตรนัวเนี่ยครับนัวเนี่ยตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมครับ ก็ตีป้อมไปครับ สำหรับเกมนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยครับ ช่วยกดติดตามให้ถึง หนึ่งพัน ผู้ติดตามไว้นะครับกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกดไปตรงปุ่มกระดิ่งแล้วกดบนสุดเพื่อเวลาผมลงคลิปพี่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆนะครับ เราก็มาดูสกอร์เกมนี้กันนะครับว่าเรา kill ไปเท่าไหร่นะครับ ก็ซีซั่นนี้ก็จะไปซูพีไม่ได้นะครับ ก็ได้ เอ็ม วี พี ไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ เอ็ม วี พี มันต้องเป็นของเราแล้วครับ ก็สำหรับสกอร์ก็ kill ไปเก้าตัวตายสามช่วยหกนะครับสกอร์โดยรวมก็ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ ก็เซต item ก็เซต item แนะนำทั่วไปเลยครับ สำหรับ damage เกมนี้ก็ทำไปที่ ยี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมจนจบครับ